อ่ะ สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ครับ เอ๊ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเขา เส้นทางหนองบัวลำภู อุดรครับอ่าอุดอุด อุดรหนองบัวลำภู อ่าเดี๋ยวนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปหาหนองบัวลำภูเนาะ เขา ข้างหลังผมเนี่ยก็คือมาจากทางเส้นทางอุดรครับ สิสูงสิซ้ำไหนเนาะ ตอนนี้ก็คือขึ้นขึ้นเขามาช่วงหนึ่งละน้อยเดียวพอสองกิโลดอกผมขึ้นมา ขาขึ้นมาครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง โอ้ โซนนี้รถหินเขาเจ้าสิแล่นหลายครับ อ่ารถหินเขาเจ้าไปเอาหิน สามหกเขาเจ้าก็จวดจวดจวดไปเลยครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้ผมรถเบาเนาะ รถเบาผมแล่นขามมา พาพี่น้องชมบรรยากาศชม ว่ามันสิชันส่ำใด สูงส่ำใดอันตรายส่ำใดเนาะอ่า ประมาณนี้ครับ ครับเส้นทางอุดรหนองบัวลำภู ลงนี่ไปกะฮอด ฮอดเขตไอ้ อ่าอำเภอหนองบัวลำภูเลยครับเออจังหวัด ขออภัยครับเว้าผิด <laughs> จังหวัดหนองบัวลำภูมันก็บ่ซ้ำสูงปานใดครับพี่น้องขึ้นมาก็น้อยเดียว อ่าขึ้นมาก็มาพ้อ ทางลาด เขากลับกลับไปเมืองขาลงเนาะครับ ขาขึ้นก็บ่ซ้ำใด รถ ร้อยเก้าห้าลากลูกก็สามารถขึ้นได้อยู่ครับ ขึ้นมาจากโซนอุดรเนาะ แรงๆอยู่แล้วครับ <laughs> ประมาณนี้ละ เขตติดต่อจังหวัดข้ามมาหนองบัวลำภู ผมว่าข้ามมาแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เขาอยู่เทิงเขา เนี่ยครับวิถีชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นสิพ้ออิหยังเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ ขึ้นแน่ลงแน่ขึ้นเขาลงเขาไปครับ ขออภัยด้วยกันสั่นนะพี่น้องมือ ใช้มือจับกล้องเหรอ เส้นทางนี้เขาเจ้าก็เลียนลัดหากันดูอยู่ครับ เส้นนี้คือผมสิลัดไปออกชุมแพเนาะอ่า ก็ไปหนองบัวลำภู อิหยังอะสีชมพูสีบุญเรืองไปนี่ละ ทะลุชุมแพครับ ก็บ่ไกลปานใด คันสิแล่นเข้าขอนแก่นก็แล่นได้อยู่ขอนแก่นมันก็ต้องได้เลยมาชุมแพอีกระยะทางก็เพิ่มไปอีกครับ อ่าแล่นเส้นนี้ก็ ก็บ่ส่ำไกลปานปานใด ภูเขาภูหยังก็ชมวิวไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่ห้าโมงเช้าแล้ว <laughs> ครับโอ้มีจุดพักรถ โอ้จุดพักจุดจุดพักรถเนี่ยครับที่ อี พี ที่ว่าหันที่ผมบอกครับก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ รถน้อยรถใหญ่ก็พักครับจอดนอนจอดหยังนี่ แต่ก็อยากให้มันมีหลายๆก็นี่เนาะ ฝากถึงหน่วยรัฐนำเด้อพี่น้อง <laughs> อยากให้มันมีหลายๆก็นี่แน่มีหม่องเข้าห้องน้ำมี มีหม่องพักหม่องหยังคือเวลานอนมันสิปลอดภัยครับเนี่ย ลักษณะจังซี่ มันเป็นจุดเบี่ยงออกจากถนนไปโดยเฉพาะแล้วก็ เวลานอนมันก็สิปลอดภัย บ่อันตรายจังซี่นะ อยากสาใจอยากให้มีทุกอำเภอครับ ทั้งขามาขากลับจังซี่ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ก็อยากให้มีทั้งสองฝั่งจังซี่แหมครับ ทั้งขามาขากลับจังซี่นะ ตอนนี้เขาก็ลงเขาเริ่มเริ่มลงละ ลงเขาแล้ว แต่ก็บ่ซ้ำซันปานใดดอกพี่น้อง พอไปพอมาอยู่ อยากให้มีทุกอำเภอว่าง่ายๆซะพี่น้อง จุดพักรถนี่ อำเภอละสองจุดคันเป็นถนนแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นถนนสวนเลนก็มีฝั่งหนึ่งก็สีใหญ่รองรับรถได้จักยี่สิบพ่วงจังซี่ก็ถือว่าโอเคครับ นี่แหละ คือมันสิปลอดภัยแล้วก็ เวลาจอดพักจอดนั่นนี่ ให้มัน กะคันมีอันนี้มันสิมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งผมสิเว้าสู่ฟังก็คือ ข้อดีสำหรับ ซุ้มรถบรรทุกเนาะ พวกวิ่งงานล่อง ก็คือ เวลา รองานอ่าไปจอดจุดพักรถแล้วก็มันสิมี มีมีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนำเด้ผมว่า เพราะว่าหนึ่งคนก็ไปขายของอยู่ที่จุดพักรถ เออก็มีรายได้เข้าสู่ชุมชนเข้าสู่อำเภอต่อไปประมาณนี้เนาะ เออ จุดพักรถนี่สำคัญอยู่ครับพี่น้อง อ่ะมามาเว้าเรื่องลงเขากันตัวตอนนี้กำลังลงลงครับ กะให้ว่าสันบ่กะ กะถ้ารถหนักกะถือว่าสันเติบอยู่พี่น้อง น้อยหนึ่งอยู่ แต่นี่ผมรถเบาเนาะ ผมลงเกียร์ได้เกียร์หามเด้อ <laughs> คอยสังเกตห้อยเบรกรถพี่น้องเบิ่งรถ ก็ถือว่าเอาการอยู่ครับ อ่าถือว่า เบิ่งจาก ร่องรอยอารยธรรมแล้วก็เติบหนึ่งอยู่พี่น้อง บาลีองค์บาลีเออแตกเสียวสะอยู่ ก็คดเคี้ยวเนี่ยครับแต่ให้สันดิ่งเลยมันก็บ่ซ้ำสันดิ่งปานใดครับพี่น้องเออมันเป็นทางคดเคี้ยวแน่นิดหน่อยครับ อืม ประมาณนี้ครับ เออเขาเจ้าก็เฮ็ดถนนลับถือว่าดีอยู่ มีฮอดจุดชมวิว เอ่อน้ำตกอะไรเนี่ยตากโตนแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิหลายทีเลย อันนี้อะไรไม่รู้โอ้มีจุดชมวิวนะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้ทางขึ้นวัดพี่น้องวัดเป็นตาใหญ่เลย แต่ต้องใช้ ฝีมืออย่างหน่อย นี่ โอ้ สันจริงๆเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงช่วงนี้ก็โค้งๆนี่ก็บ่ถือว่าสันครับแต่มันโค้งหลาย อ่า นี่ อ่าวิกเตอร์สีแดง เจ้ากำลังแซงครับ โอ้ รถรอรถรอ ของแท้ของแท้ จุดจวดเอาไป แดงจึ้งคืงเลยวะ ก็อยากพากเลย อ่า อันนี้กำลังลงเรื่อยๆครับ นี่ก็ช่วงนี้สีสันอยู่ครับนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ความชัน สังเกตป้ายพี่น้อง สันแล้วก็โค้งครับ แต่กับ คือระยะบ่บ่ซ้ำไกลครับ ถนนก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ บ่ได้ได้บ่ได้ซ้ำขี้ลาย อ่า ลงต่อเนื่องอยู่ อันนี้คือลงรถเบานะพี่น้องลงรถหนักผมก็บ่กล้าลงเกียร์สูงมานี้ก็สิลงอยู่ประมาณเกียร์สาม เกียร์สามได้อยู่พี่น้องเออ เกียร์สามเกียร์สี่ ว่า เขาบ่ต้องใส่เบรกหลายใส่เบรกหลายมันเบรกฮ้อนครับ อ่า ลงมานี่ก็คือเข้าเขตโต โต อำเภอเลยครับ เอ่อ เข้าเขตตัวอำเภอ หนองบัวลำพูเลย เมียมัน ทางไหนนอกข่อยเอา <laughs> นี่เนาะครับประมาณนี้ครับพี่น้อง ปึ๊บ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  คลิปนี้ครับประมาณนี้ครับสุดเขาละ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับอืมคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างหลายเขากะนี่ครับลงมาสุดก็อยู่ประมาณนี้ครับ ฮอดศูนย์ เอ่อนิสสัน แล้วก็ศูนย์ ตัวไออีซูอยู่ติดกันเลยครับพี่น้อง ศูนย์บันไดอีก เออประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็สุขสบายดีสุขผู้สุขคนนะครับสวัสดีครับ